ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้น ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ วันที่ต้องระวังสุขภาพจริงๆนั้นจะอยู่ในช่วงวันพุธครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ระมัดระวังสุขภาพนะครับ แล้วก็อย่าหงุดหงิดน่าอย่าหงุดหงิดง่ายระมัดระวังเรื่องของสุขภาพความเครียดนะครับ ไมเกรน หรือระมัดระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าบางทีแล้วเราอาจจะทำงานเยอะจนร่างกายมันกระปรกกระเปรี้ยไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นวันที่ผมอธิบายให้ฟังไปแล้วก็คือในช่วงวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรมาทับลัคนา ดาวเจ้าเรือนลัคนาโคจรไปอยู่ในภพลาภะ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนั้นยังคงคล่องตัวดีอยู่ คุณจะไม่เดือดร้อนใดๆในเรื่องของการเงิน ยกเว้นแต่ว่าคุณไป เอ่อเสือกเรื่องชาวบ้าน <laughs> หรือว่าชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณก็อดรนทนไม่ได้ จะเป็นเรื่องของญาติหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่จะทำให้เสียเงินถ้าจะมีเรื่องเสียเงินจะมาจากคนอื่นครับ ไม่ได้มาจากตัวคุณเองหรอก ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้พยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ใครจะขอความช่วยเหลือใดๆก็ให้ใจดำให้ เอ่อพาตัวเองออกมาอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมบอกวันไว้เลยนะครับ วันที่ต้องระวังเรื่องเสียเงินคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สองวันนี้ให้ระมัดระวัง หรือถ้าเกิดจะต้องมีการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญในเรื่องการเงินก็ขอให้หลีกเลี่ยงในสองวันนี้เพราะจริงๆแล้วในสัปดาห์หน้านี้ดาวการเงินยังโคจรอยู่ในทิศทางที่ดีไม่ได้ส่งผลเสียหายแต่อย่างใด ยกเว้นแต่เพียงว่าคุณไปยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือชาวบ้านเข้ามาให้คุณเข้าไปยุ่งที่ต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือนี่คือเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่งใครจะขอความช่วยเหลือลักษณะของ จะขอเอ่อให้เราเซ็นอะไรให้สักอย่างหนึ่งหรือขอใช้เครดิตของเรารับรองว่าจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการงานนั้นต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีนนั้นคือดาวพฤหัสได้โคจรอยู่ในภพลาภะอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ดาวเสาร์เองก็โคจรอยู่เรือนของดาวพฤหัส ซึ่งเป็นการโคจรที่สลับเรือนซึ่งกันและกันระหว่างเรือนเอ่อกัมมะและเรือนลาภะเป็นการสลับเรือนที่ส่งผลดีครับการสลับเรือนของภพกัมมะและภพลาภะนั้นคือเรือนที่สิบและเรือนที่สิบเอ็ดนั้นส่งผลดีในแง่การติดต่อประสานงานติดต่อประสานงานสำเร็จแล้วก็จะมีความสำเร็จในลักษณะที่มีคนนั้นคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นพี่เลี้ยงหรือคอยแนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามวันอังคารที่ยี่สิบสี่เป็นวันที่ดีแล้วข้ามวันพุธที่ยี่สิบห้าไปวันหนึ่งนะครับมาต่อด้วยพฤหัสที่ยี่สิบหกและวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดดีมากๆพฤหัสยี่สิบหกศุกร์ยี่สิบเจ็ด เป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะได้รับผลประโยชน์อย่างดีติดต่ออะไรจะได้รับการผลักดันช่วยเหลือให้มันมีความสำเร็จได้ง่ายอย่างมากนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนถือเป็นความโชคดีอย่างยิ่งยวดทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักได้โคจรนะครับย้ายไปอยู่ในภพสุภะดาวศุกร์ไปอยู่ในภพมรณะชาวลัคนาราศีมีนนะครับสำหรับคนที่มีคนรักอยู่หรือกำลังคบหากันอยู่นั้นเป็นไปได้ว่าสัมพันธภาพยังดำเนินไปได้อย่างดี คุณเองนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคนรักเพราะว่าดาวศุกร์นั้นได้โคจรอยู่ในภพมรณะ นะครับแต่ความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินไปได้อย่างดีแต่ก็มีโอกาสจะได้เจอกันครับจะเป็นช่วงสั้นๆในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีแต่ก็เป็นการคบหากันแบบไปไปมามายังไม่ได้ลงหลักปักฐานที่แน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับมีโอกาสนะครับคุณอาจจะได้พบรักนะครับจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ติดต่อมาพูดคุยเจอเจอกันแล้วอาจถูกอัธยาศัยกันก็เป็นไปได้นะครับส่วนสีเสื้อโทนสีของเครื่องแต่งกายที่จะนำมาซึ่งโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีสองโทนสีหนึ่งก็คือในโทนสีดำไปเลยนะครับสีดำไปเลยนะครับก็ถือเป็นโทนสีเสื้อที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จจากการติดต่อในเรื่องของเจรจาในเรื่องของงานและโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับหยิบให้ดูแค่แขนเสื้อตรงนี้แหละก็พอจะมองออกแล้วก็จะนำมาซึ่งความโชคดีต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างยิ่งขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล